ระวังลื่นค่ะมาแล้วสวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะหนูชมนุ้ยแย้มจะมาเล่นเกมกับเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเกมนี้นะคะชื่อว่าฟองน้ำหันตาเด็กๆขาววิธีการเล่นนะคะแต่เราจะแบ่งเป็นสองทีมใครอยู่ทีมหนูแย้มบ้างคะ อ่าขครอยู่ทีมหนูยิ้มบ้างคะนี่แต่ละทีมนะคะจะมีฟองน้ําเป็นของตัวเองเอาฟองน้ํานะคะไปจุ่มน้ําเขียวกติกานะคะเอาฟองน้ําไปจุ่มน้ําเขียวแล้วก็วิ่ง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 มานะวิ่ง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 มาพอมาถึงตรงนี้นะคะใสหนูแย้มใส่นี่แต่หนูแย้มใส่ตรงนี้นะคะน้บีบน้าออกจากฟองน้ํานะคะแล้วใครได้น้ำเยอะที่สุดคนนั้นจะชนะเราจะจับเวลาสองนาทีนะคะทุกคนพร้อมนะ จะได้เลือกถุงนี้นะคะจะเป็นถุงของเล่นขนมของกินนะคะส่วนปลายในแพ้ก็จะได้เลือกขนมเฉยๆไปเลยแบบนี้นะคะพร้อมนะพ่อบำเตรียมตัวสองนาทีนะเริ่มเร็ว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 เรเร็วเรเร็เร็วไปแล้ว

แล้วแล้วบิววหนูยิ้มระวังเลื่อนระวังเลื่อนค่ะผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วแล้วระวังเลื่อนเอยระวังเลื่อน เดียวนะป้าเดี๋ยวบอกสิบหรือยังสิบยังเอาแล้วเดี๋ยวพ่อบอมนับเลยนะแล้วแล้วจุนบนะแล้วแล้ว <c oughs> อลุ้นกันเถอะบ้างยกผักไหนบ้างผังไหนฮะอันนี้อันนี้เบี้ยวเบี้ยวเดี๋ยวเช็คดูก่อนเดี๋ยวบีบบีบดูให้เป็นทรงตรงๆนะคะทีมยิ้มแย้มยกมายกมาแล้วยกมายกมาหนูยิ้มแย้มมายกมาแย้มยกมาอันนี้หนูยิ้มแย้มทีมไหนชนะคะแทีมยิ้มแย้มชนะอ่ะทีมยิ้มแย้มด้่มิค่ะรับไปเลยอ่ะยิ้ม โอ้ไปเลือกขนมละไปเลือกของแรนเลยอบนนี้ค่ะคนละสองหอเลยค่ะยิบแล้วหยิบเลยเดีทุกคนอ๋อหยิบชนะไหนคะเฮ้ยชนะมีได้หรอคะไม่ใช่สลักเอาลูกมาตกลงตกลงกันได้ไหมตกลงกันได้ไหมเดี๋ยวหยิบสองก่อนอ๋อหมดเลยเหรอใช่หยิบคนะหนึงชิ้น ได้เงินคนละหนึ่งค่ะได้งได้งงทุเรศีม<า>ีบาดกับของเล่นกับขนมหนึ่งชิ้นค่ะไม่ไ,ได้นละม่ไค่ะของเล่นนี่ไงหยิบของเล่นไปยังนี่ไงของเล่นแล้วก็ได้เงินค,ค่ะเ,คเพราะว่าอันนี้ยที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่นกันต่อค่ะโอเคสําหรับคลิปนี้นะคะสนุกสนานมากมากเลยอเดี๋ยวเด็กๆค่ะขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ